ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ทรงเสด็จทอดพระเนตร คอนเสิร์ต เบิร์ด ธงไชย เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 65 ทางเพจ Thai Royal Family ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้ 11 พฤศจิกายน 2565 เวลา 20:05 น.สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรี Singing Bird ครั้งที่ 2 ตอน Lifetime Soundtrack ของคุณเบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตย์ ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact Arena เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอขอบคุณ คุณท็อป ดารณีนุช ประสุทธิ์นาวิน คุณก้องปิยะ เศวตพิกุล และคุณเดียกัญญากรสายแก้วครับ ขอบคุณเพจ Thai Royal Family ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ